เนื่องจากเป็นผู้มีอัธยาศัยร่าเริงสนุกสนานและมองโลกในแง่ดี วันพฤหัสบดีที่เจ็ดเดือนธันวาคม
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการนำเชิญประวัติของพี่วิเชียรศรีหราชนะคะ
พศ สองพันห้าร้อยสิบ บ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่สิบเอ็ด
เป็นการอ่านประวัติที่ผู้มาร่วมงานตั้งใจฟังมากๆเลยนะคะก็เลยมาลง
ตำบลคำตโนด อำเภอประจันตคาม
ไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงผู้วายชนนะคะ
จังหวัดปราจีนบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมห้าคน ได้แก่ นายวิชัย สีหราช นายวิเชียร สีหราช นายทองใส สีหราช นายทองใบ สีหราช และนางสาวสุมนทา สีหราช ได้สมรสกับนางเกษร สีหราช ซึ่งเป็นบุตรีของนายหมอกเมืองยอด และนางบัวออนเขียวประสาน มีบุตรสองคนคือนางสาวหทัยการ สีหราช และนายชิษณุพงศ์ สีหราช นายวิเชียร สีหราช สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนวัดหนองคุ้ม โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานในตำแหน่งพนักงานขับรถที่บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ตามประวัติการปฏิบัติงาน นายวิเชียร สีหราช เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูงยิ่ง มีอัธยาศัยอบอ้อมอารี รักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง รักผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นผู้ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา และเป็นผู้มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ทำงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อองค์กรนับเป็นอเนกอนันต์ ในด้านศาสนา เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจ ในด้านครอบครัว ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของนางเกษร สีหราช ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นผู้มีอัธยาศัยร่าเริงสนุกสนานและมองโลกในแง่ดี นายวิเชียร สีหราชได้ล้มป่วยลงด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบและเข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลบางละมุงสมุทรปราการ และถึงแก่กรรมด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาแปดนาที รวมสิริอายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี การจากไปของนายวิเชียร สีหราชในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่มารดา ภรรยา บุตร ธิดา และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และมิใช่แต่เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว ของนายวิเชียร สีหราชเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลผู้ทรงคุณค่าของประเทศชาติอีกด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิด ที่นั่นก็มีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้งถึงการกำหนดแล้ว ก็ย่อมจะต้องแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ
จ้ะ
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
บ่ไปอยู่เป็นหมู่นะ ยานมันไปให้เป็นลม
และบุญกุศลคุณงามความดี
ฮะ ไปยืนเป็นเพื่อนน่ะมันเขิน
ที่นายวิเชียรสีหราชได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอด รวมถึงบุญกุศลที่มารดา ภรรยา บุตร ธิดา และญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุประทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ ทรงเป็นพลวปัจจัยส่งให้นายวิเชียร สีหราช ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ